สวัสดีค่ะทุกคนออนไทม์นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาเตรียมตัวไปทำงาน เดี๋ยววันนี้ติดตามออนไปดูว่าทำงานร้านอาหารไทยเราทำอะไรบ้าง ออนเป็นมือ แอปนะคะ แอปนี่ก็คือทำอาหารว่าง เวลาทุกคนไปนั่งในร้านอาหาร เราก็จะสั่งอาหารว่างมากินก่อนเนาะว่ามือแอปนี่เขาทำอะไรบ้าง มือแกง มือผัด คนหั่นผักอะไรแต่ละคน ทำอะไรบ้างในแต่ละวัน แล้วในแต่ละวันในอาหารไทยขายดีไหมยังไง บอกเลยว่าร้านที่เราอยู่นี่คือยุ่งมากๆมากๆมากๆลองตามออนไปดูว่าในแต่ละวันออนทำอะไรบ้าง ร้านอาหารไทยทำไม ต่อวันค่าแรงยังไง ทุกคนทำงานที่นี่ทำงานหาเงินส่งเงินกลับบ้านกลับไทยเนี่ย ความเป็นอยู่ค่าแรงกับการทำงานมันสมดุลกันไหม ก็ใช่แหละราคาทำงานอาหารไทยนี่เงินเดือนคิดเป็นเงินไทยแล้วเป็นแสนเนี่ยแต่ละวันเนี่ย เป็นแสนแสนอัพนี่แต่ละวันเนี่ยเขาทำอะไร ทำไมถึงค่าแรงถ้าเทียบเป็นเงินไทยมันถึงได้ขนาดนี้การทำงานแต่ละวันตอนเช้าถึง จนปิดร้านเนี่ยงานจะหนักแค่ไหน เราไปดูกันในแต่ละช่วงที่ออนทำงานแต่ละช่วงที่เพื่อนๆทำงานเขา ต้อง ยืนวันหนึ่งกี่ชั่วโมงนะคะทุกคน ก็จะมีช่วงเบรกช่วงพักหนักเบาแล้วแต่ลูกค้าเลย แต่ส่วนมากร้านอาหารไทยที่นี่บอกเลยว่าความนิยมอาหารไทยที่อเมริกาเนี่ย เราถือว่า เป็นสุดยอดของคนไทยเวลาเราเห็นร้านอาหารไทยนะทุกคน มันเป็นความภูมิใจของคนไทยที่เห็นร้านอาหารไทยเนี่ยเยอะมากๆในอเมริกา แล้วเวลาคนพูดถึงอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยคนอเมริกาก็แทบจะรู้จักหลากหลายเมนูแล้วเนาะ แล้วคนไทยก็ มีความสามารถมากๆดัดแปลงแต่ละอย่างให้ถูกลิ้นถูกปากของคนอเมริกันของคนต่างชาติณประเทศนั้นๆที่เขาอาศัยอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคนระหว่างเดินทางการจราจรก็จะประมาณนี้คุณเดวิดก็จะ ส่งเราไปทำงาน ทุกๆเช้า แล้วตอนเย็นคุณเดวิดก็จะมารับเรา เราสตาร์ทงานที่ 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งมีออเดอร์ก็คือจะปิด ทางร้านก็จะปิดออเดอร์อยู่ในช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 10 นาที 2 ทุ่ม 15 โดยส่วนมากนะคะจากนั้นก็ทำความสะอาดปิดร้านเบ็ดเสร็จกลับถึงบ้านก็ วันไหนไม่ยุ่งก็กะ 3 ทุ่มวันไหนยุ่งหน่อยก็ 3 ทุ่มครึ่ง นั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปดูการทำงานพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะทุกคนก่อนอื่นมาถึงร้านแล้วเราก็จะเตรียม อันนี้ไฟน้ำซุปอะไรพวกนี้ตอนนี้เพื่อนๆยังมาไม่ถึงเรามาก่อนกับน้องจ๋า น้องจ๋าอยู่นู่น น้องจ๋านี่เป็นมือผัด แต่น้องจ๋าทำทุกตำแหน่งค่ะ น้องจ๋าทำได้ทุกอย่าง มือผัด มือจัด มือเตรียม มือแอปทำได้ทุกอย่าง
เข้าห้องน้ำในบ้านแหละ
อันนี้ขอใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะทุกคน มุมกล้องอาจจะไม่นั่นหน่อย เพราะว่ามันไม่มีใครถือกล้องให้เรา เรียวๆเลยนะทุกคน ขออภัยใน หน้าตานะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ติดขนตาไม่ได้ทำผม เอาชีวิตประจำวันเลย เรียวๆเลยจ้า ก่อนอื่นก็จะต้องมาตั้งเตาอุ่นน้ำซุปก่อนนะคะ เช้ามาเราก็ต้องมาสำรวจน้ำแกงก่อนว่าน้ำแกงแกงเขียวแกงแดงแกงเหลืองเนี่ยมันเหลือเยอะไหม มันค้างมันที่เราทำสต็อกไว้เนี่ยมันเยอะไหมอันนี้คือแกงเขียวอันนี้คือแกงเหลืองอันนี้คือแกงแดงคือวันนี้แกงเขียวมันเหลือเยอะใช่ไหมแกงแดงเหลือเยอะเราไม่ต้องทำเราก็มาทำแกงเหลืองวันนี้ออนจะทำแกงเหลืองนะคะทุกคนส่วนสต็อกทุกสิ่งอย่างนี่ก็คือเป็นมือแอปเราก็จะหั่นพวกนี้ไว้ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรพวกนี้เราก็จะเตรียมไว้นั่นคือหน้าที่ของออนนะคะข้าวเหนียวมะม่วงส้มตำ เตรียมแอปน้ำแจ่ว น้ำส้มตำน้ำพอสติกเกอร์ไทเกอร์ไก่สเต๊ะอะไรเงี้ยนี่คือหน้าที่ออน ต้องทำส่วนน้องจ๋าก็จะเป็นมือผัดข้าวผัด ผัดไทยผัดอะไรอย่างเงี้ยวันไหนที่ออนหยุดน้องจ๋าก็จะเข้ามาแทนตำแหน่งตัวนี้ สายอีกหน่อยคุณลุงประจำตำแหน่งด้านหลังล้างจานหั่นผักเตรียมของให้ในครัวก็จะมาส่วนข้างหน้าวันนี้ก็จะเป็นน้องมุก แต่ละวันก็จะสับเปลี่ยนกันนะคะทุกคนทุกคนก็จะมีวันหยุด วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของหลายๆคน นางงามก็หยุดนะคะวันนี้น้องติ๊กคนสวย มิสคริสต์มาสวันนี้เขาหยุด ถ้าเขาไม่หยุดร้านก็จะ ไม่เงียบแต่ถ้าเขามาร้านก็จะไม่เงียบ <laughs> นินทายติ๊ก ถ้าเขามาก็จะเจียวจ้าวหน่อย
ไม่ใช่ลูกค้าเยอะนะคะ
น้องจ๋าเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาไม่ค่อยพูด เหรอ
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมาก
เวลาทำงานเรียบร้อยเพราะอะไรจ๊ะง่วงนอนมา
ง่วงนอน
ซึมซึม
มาแต่กายหยาบนะคะทุกคน
แต่เวลาไปเที่ยวนี่อีกคนนะ
อีกคนหนึ่งนะคะทุกคนเวลาหยุดเที่ยวทุกคนก็จะ หลั่นล้าสาวแซบบอกเลยว่าร้านนี้มีแต่สาวแซบแซบ ยกเว้นออนนะคะออนเรียบร้อยเวลาไปเที่ยวออนก็เรียบร้อย
มาตรฐานของคำว่าเรียบร้อยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ไหมแล้วแต่ทุกคนพิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน
คือเรามาตรฐานต่ำนิดนึงไม่ช่างค่ะ
อย่าไปตั้งมาตรฐานสูงมันลำบาก <laughs> อันนี้คือน้ำจิ้มเวลาว่างเราก็จะเราจัดเตรียมเอาไว้ก็เป็นหน้าที่มือแอปนะคะ นี่คือน้ำปอน้ำเผาสติกเกอร์ peanut sauce น้ำส้มตำอะไรพวกนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมเวลาเมนูยุ่งๆนะคะทุกคนเราก็จะไม่มีเวลาได้เตรียมอะไรเลยวันนี้มาเร็ว เดี๋ยวสายหน่อยเจ้านายมาเราจะไม่มีโอกาสได้พูดนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะยุ่งมาก คือ แอปก็จะเตรียมพวกอะโวคาโดมันฝรั่ง พวกของใช้พวกนี้ตื่นเช้ามาก็คือก่อนปิดร้านเราก็ต้องเตรียมให้เต็มเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาต่องานจากเราก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากแต่ออนก็ต่องานของตัวเอง5วันก็จะประมาณนี้ส่วนฝั่งผัดเขาก็จะเตรียมพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว กุ้งอะไรพวกนี้ก็จะเตรียมไว้น้ำกงน้ำแกงเครื่องปรุงอะไรต่างๆน้ำซุปก็จะเป็นฝั่งน้ำผัดเขาเตรียมไปส่วนข้างหน้าตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่มา ก็เป็นหน้าที่ของน้องๆเข้าไปเนาะ ต่อไปก็หั่นเห็ดไว้นะคะทุกคนเพราะเห็ดไม่มี หั่นไว้ใส่ต้มยำต้มข่า เห็ดก็จะเป็นเห็ดแบบนี้ ซื้อมาเป็นลังนี้2 วันก็หมดขายดีมากเพราะเราทำอร่อย <laughs> ร้านนี้ขายดีมากนะทุกคน ยอดวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ
โดยเฉพาะเพราะสติกเกอร์อร่อย
เพราะสติ๊กเกอร์อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยใช่ไหม ลูกค้าบอกว่าไม่เอาน้ำจิ้มด้วยนะ แล้วก็จะหั่นไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เวลา ออเดอร์มาเราก็ต้องคือ ช่วงออเดอร์เข้าเนี่ยเราไม่มีเวลาเตรียมเลยเราต้องเตรียมไว้ก่อน ทุกสิ่งอย่าง หั่นเห็ดหั่นหอมมะเขือเทศอะไรพวกนี้เราต้องเตรียมไว้ก่อน พอลูกค้าเข้าเราก็มีหน้าที่ ปรุงขายอย่างเดียว ที่ตรงนี้แกงเราก็จะทำเตรียมไว้ ทุกสิ่งอย่าง อันนี้ลุงแซมสวัสดีค่ะ <laughs> มือเตรียมมือโปรของเรา วันดีคืนดีลุงแซมมีเบียร์มาให้กินด้วยนะทุกคน
วันที่พี่ติ๊กไม่มาลุงติ๊กหิ้วเบียร์มาเลยอ่ะ
เบียร์จากลาว <laughs> เบียร์ลาวอร่อยมาก
อ๋อเบียร์ลาวสิ
เออเบียร์ลาวไหมพี่ตอม นี่ก็จะเตรียมของถึงเวลาก็เราก็จะขายช่วง
เดี๋ยวก็มาแล้ว จำได้ว่าช่วงคริสต์มาสปีใหม่มา
11 โมงลูกค้าก็จะเริ่มเข้าแล้วล่ะ
ก่อนนั้นอีกอ่ะ
นี่คือกับข้าวตอนเช้าเรา กินเตรียมกินกันก่อน เอาทุกคน
3 วัน 2 วันครึ่ง
ข้างหลังก็จะเตรียมเส้นเตรียมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตอนนี้น้องตื่นเต้นมากได้เครื่องมือทำมาหากิน
เราได้แท็บเล็ต
โอ้โหอันใหม่
อันใหม่ค่ะ
ว้าว
ว้า ว You're on the way
You on the way the most
to more order. ว้า
ว้าวสวยอ่ะ
ว
โอ้อันนี้สำหรับที่ลูกค้าออเดอร์ใช่ไหม
ว้า ว ใช่
ว้าว
เขาส่งอันใหม่มาให้
เออ ส่งมาเมื่อเช้า
ว้า
ว้าว
ว
อยากได้อ่ะ
ได้ก็เอาตัวเนาะ
โอ้ นี่ก็ข้างหลังอุ้ยกล้อง
สวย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 
เฮ้ยมัน
โอ้
สวย
จะหลุดแตกได้ล่ะเฮ้ยเอาอีกเด้
สวย ประวัติการแตกกันยุ่งเลย
เออยุ่งอีกนะ
ว้า
นั่นคือ
ว
งานและออเดอร์ของคุณจ้ะ
งานแล้วก็ออเดอร์คุณต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ
ไม่คือคุณจะเหนื่อยเพิ่มจากคุณจะดีใจอะไรเหรอคะ
คุณได้รับงานเพิ่ม
อ่ะ นั่นคือออ
เนาะ
ว้า
เดอร์จะเข้านะคะ
ว
น้องดีใจที่น้องมีงานเพิ่มนะคะทุกคน วันนี้เราจะทำ
อุ้ยเขามีอันนี้มาให้ด้วยค่ะ
นี่ขาตั้งให้ด้วย
ขาตั้ง
โอ้
ว้าว ชาร์จแบตขาตั้งแบบเหล็ก
มันคือความสะดวกสบายของหน้าที่การงานของน้องเขา
ว้าว
ว้าวนี่ค่ะใกล้จะถึงพักเบรกก็ทุกคนก็จะมีเวลาว่าง แต่น้อยมากนะทุกคนที่จะมีเวลาว่างชิลๆแบบนี้ วันนี้ช่วงปลายเดือนก็อาจจะลูกค้าก็อาจจะเหมือนบ้านเราแหละ มีเงินบ้าง ช่วงใกล้เงินเดือนออกก็เงินก็จะหมด หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ใกล้จะถึงพันแล้วคลิปวิดีโอที่แล้วที่ออนไปดูรถซื้อรถ ทุกคนติดตามออนมาก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา จะเอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำร้านอาหารที่นี่ว่ารายได้เขาเป็นยังไง หรือว่าการมาทำงานที่นี่คุณต้องพกอะไรมา คุณต้องมีความอดทนต้องมี skill อะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเป็นทอดๆกันไปนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย